สวัสดีครับหลังจากที่เราได้ในส่วนของ wireframe กันไปแล้วนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นเรื่องของ prepare to design นะครับ ซึ่งจะเป็นการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับการขึ้นหน้าเว็บของเรานั่นเองนะครับ เราก็มาดูว่าส่วนที่เราจะต้องเตรียมนี้ก็มีอะไรบ้างนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราจะทำการแปลงไอ้ตัว พี เอส ดี ที่เป็น wireframe ของเราเนี่ยให้มันเป็นไฟล์ raster หรือว่าเป็นไฟล์รูปภาพปกติซะก่อนนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกในส่วนของ Color Scheme กันสำหรับเว็บไซต์ของเรานะฮะว่าเราต้องการให้มีโทนสีแบบไหน แล้วก็จากนั้นเราก็ไปเลือกในส่วนของรูปภาพประกอบนะครับ เราต้องการรูปภาพแนวไหนนะครับ เพื่อที่จะให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมีจุดเด่นขึ้นมานะครับ ส่วนเครื่องมือที่ผมจะแนะนำนะครับ ตัวนี้คือ Where ดอท ไอ โอ นะครับ เป็นเว็บที่รวบรวมเครื่องมือแล้วก็resource ต่างๆ ไว้นะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อนักพัฒนาเป็นอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Front End หรือว่า Back End นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันนะครับ ตัวนี้คือ Where ดอท ไอ โอ นะครับ สามารถพิมพ์เข้าไปได้เลย หรือว่าสามารถติดตั้งเป็น extension ก็ได้นะครับ ของ Google Chrome โอเค เรามาดูในส่วนของที่เราจะใช้นะฮะ ก็จะอยู่ในส่วนของ element นะครับ ก็จะมีพวก freebie ต่างๆ ซึ่งเป็นรูปภาพ มีส่วนของไอคอน ส่วนของฟอนต์ ส่วนของ Music and Sound อะไรแบบนี้ฮะ แล้วก็ส่วนของ Color เนี่ย เราก็สามารถเข้ามาเลือกดูได้ยกตัวอย่างเช่น ส่วนของ freebie เขาจะแนะนำเว็บที่แจก resource ฟรีต่างๆนะครับ ว่ามีเว็บไหนบ้าง ที่ผมแนะนำก็จะมี Graphic Burger นะครับ ที่ค่อนข้างสวยหน่อย จากนั้นก็ส่วนของ Image นะครับ เขาก็จะรวบรวมเว็บที่มีการแจกจ่ายรูปภาพให้กับเรา ซึ่งเป็น Creative Commons License แบบ ซี ซี ศูนย์ ก็คือสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะครับ เราสามารถทำอะไรกับรูปภาพเหล่านั้นก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ การหรือว่าการ retouch นั่นเองนะครับ หรือว่าจะนำไปประกอบเว็บไซต์ของเราสามารถทำได้นะครับ ที่จะแนะนำก็จะมี Unsplash นะครับ แล้วก็ตัว Glance นะครับที่เป็นรูปกระต่าย มีค่อนข้างเยอะแล้วก็ภาพค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับก็จะมีตัว All the Free Stock นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Where ดอท ไอ โอ ซึ่งจะเป็นการรวบรวมเว็บที่มีการแจกจ่ายรูปภาพฟรีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของ Unsplash กัน ก็เห็นว่ารูปภาพที่เขานำมาให้เราดาวน์โหลดเนี่ย ก็สวยมากนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นพวกของอ่า Monochrome Sensory นะครับ หรือว่าอ่า Stylized อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้ โอเค จากนั้นเรามาดูในส่วนของตัว Graphic Burger กัน Graphic Burger ก็จะเป็นไฟล์ประเภทเป็น Mockup เป็น ยู ไอ Kit เป็น Template พวกนี้นะครับ หรือว่าเป็นไอคอนเนี่ย เราก็สามารถเข้ามาทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จากนั้นก็มาดูที่ส่วนของฟอนต์นะครับ ฟอนต์ที่เราจะใช้ก็คือเป็น Noto Noto เป็นฟรีฟอนต์ของ Google นะครับ ซึ่ง Google ทำมาไว้ให้ก็ support ภาษาไทยนะครับ Noto Sans ไทยที่เราจะใช้กัน ไฟล์ทั้งหมดที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราจะใช้ในคอร์สนี้ผมทำการดาวน์โหลดมาให้หมดแล้วก็สามารถดูในโฟลเดอร์ source ได้นะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะโฟลเดอร์ source ของเรา ก็จะมีไฟล์ image ที่ผมทำการเลือกมา ผมก็เลือกมาเผื่อๆไว้นะครับ ส่วนจะใช้หรือว่าไม่ใช้ตัวไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นไฟล์ไอคอนที่เราจะใช้ในการตกแต่งเว็บไซต์ของเรา ก็เหมือนเดิมจะใช้หรือว่าไม่ใช้ก็อีกเรื่องหนึ่งเราโหลดมาไว้ก่อนนะครับ โหลดมาแค่ที่คิดว่าจะได้ใช้ ตัวนี้ก็เป็นส่วนของฟอนต์นะครับ วิธีการติดตั้งฟอนต์ก็ดับเบิลคลิกแล้วก็กด install ได้เลยนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมดับเบิลคลิกขึ้นมาแล้วผมกด install โอเค เรียบร้อยก็ให้ผู้เรียนทำการติดตั้งให้ครบนะครับ ทั้งสองตัวนี้ โอเค ในส่วนของการเตรียมเครื่องมือก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นตัว wireframe ที่ผมทำการเซฟออกมาเป็น raster เรียบร้อยก็เป็นนามสกุล เจ พี จี นะครับ เราก็จะนำพวกนี้ไปเป็นแบบอย่างในการออกแบบเว็บไซต์ของเรานั่นเอง หลังจากที่เราได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวิดีโอต่อไปเราก็จะมาเริ่มการสร้างเว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ